มันเป็นหยัง
บ่ได้เปิด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮามากินข้าวเช้ากันเนาะคุณยาย คุณยายได้หยังกินนะคะมื้อนี้
จ้า ข้าวกับตุ๋นไข่กับป่นปลาทู
ค่ะ
ผักสด
จ้า โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะคุณยาย
ค่ะแซ่บอยู่ค่ะ
ค่ะ แล้วมึง โอ้ ไข่ตุ๋นคุณยาย ค่ะ ตาแซ่บหลาย ค่ะ นั่นป่นของคุณยายแต่ค่ะ
ค่ะ
แบบบ่เผ็ดเนาะ
ป่นของยายบ่ใส่พริก
ค่ะ อันนี้ป่นของลุงเด้อค่ะ ค่ะ นี่ผักสดค่ะ มึงคุณยายแล้วกิน โอ้ แซ่บบ่ค่ะคุณยาย
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ มาเฮามากินข้าวนำกันกับคุณยายสมจิตเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณผู้ทำรายการ ขอกราบขอบพระคุณร้านอาหารลินดาการ์เด้นเป็นสถานที่อิ่มอร่อยเลิศรสเลิศหรูสไตล์ฝรั่งเศสแต่ไม่เคยปฏิเสธคุณลูกค้าจำหน่ายอาหารหวานคาวหลากหลายเมนูให้เลือกสตรีทฟู้ดฝีมือดีมีมุมบริการเครื่องดื่มเย็นชื่นใจ มุมคาเฟ่กาแฟสดกาแฟร้อนบริการ มีพิซซ่า
ถือแขวคุณยายอยู่ดอก
อร่อยหลากหลายให้เลือก ในราคา
ก่อน
169 บาทมีมุมฟังเพลงทุกวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ ต้องการ อาหารต้องการเครื่องดื่ม ต้องการจัดสัมมนาประชุมและพบปะพูดคุยเรื่องงานติดต่อได้ที่ร้านลินดาการ์เด้น
ไข่ตุ๋นแซ่บมื้อนี้
บริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทุกวันร้านตั้งอยู่ที่
ไข่ตุ๋นแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ มากินนำกันค่ะ มากินนำกัน
ผ่านร้านจำลองภาพภูเขาร้านเมาน์เทนก่อนจะถึงร้านผู้ชายขายหอยก่อนจะถึงตลาดยิ่งเจริญสนใจอาหารพิซซ่าเครื่องดื่มเข้าชมได้ที่
นี่ ไอ้นั่น
หรือจะสั่งตรงที่
ผัก
ผักเกษตร
ผักเกษตร
065093
ผักกระถินค่ะผักกระถิน
ลินดา การ์เด้น
ลาวเขาเอิ้นผักเกษตรไทยเอิ้นผักกระถิน
ขอกราบขอบพระคุณผู้ทำรายการ ขอกราบขอบพระคุณร้านไก่ย่างส้มตำรสเด็ดเสด็จพี่หญิงก็เสด็จพี่เปเล่
แซ่บแซ่บแซ่บ
จำหน่ายปลานิลเผาปลาดุกเผาไก่ย่างส้มตำข้าวเหนียวส้มตำรสเด็ดไม่เผ็ดไม่อร่อยไม่เอาเงินขนมจีนน้ำยา ป่าน้ ยาไทย รับทำโรงทาน อาหารตามฤดูกาลในราคาประหยัด ร้านตั้งอยู่ที่ ด้านทิศตะวันตกของตลาดสด
พี่บ่เคยกินเด้อคุณยาย
เทศบาลกันทรวิชัย ตรงข้ามสภ.กันทรวิชัย
เออ
เปิดบริการตั้งแต่ตี 3ถึง 12 นาฬิกา โดยเสด็จพี่หญิงออสและเสด็จพี่เปเล่
มันก็คือจังอัน อิหยัง
เปิดบริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่ตี
เล็กๆง่ายๆ เขาเอิ้นหมากหยัง
3 นะคะ
สตอ
สะตอนั่นละ กินเดียวกัน
080-939-7804 0809397804 และ
อันนั้นมันหน่วยใหญ่ หน่วยผักกระเฉดนี่มันหน่วยน้อย
อืม
092-699-1934 ร้านไก่ย่างส้มตำเสด็จพี่หญิงออสและเสด็จพี่เปเล่ตลาดเทศบาลกันทรวิชัย ขอกราบขอบพระคุณร้านตีไก่สด ร้านตีไก่สดจำหน่ายชิ้นส่วนไก่ทุกชนิดที่สดสะอาด ราคาประหยัด รับชำแหละชิ้นส่วนหมูตามที่ท่านต้องการ เพื่อนำไปจำหน่ายหรือใช้ในงานบุญพิธีการต่างๆร้านตั้งอยู่ที่ใจกลางตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม
บักเขือพวงก็แซ่บ บักเขือเปราะบ่มีกินบักเขือพวงก็ได้
ซอยโรงจำนำทิศตะวันออกศาลพระภูมิตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม
แม่ระวังกลางนิดนึงเด้อ
บริหารงานโดยเจ๊นางเจ๊สุกัญญาต่อสกุล
นิดนึงนะ
เปิดบริการตั้งแต่ตี 3ถึง 11 นาฬิกา 0868506641 0868506641 และที่บ้านต่อสกุล
อืม
ยามเย็น แดดร่มลมตก มีของหวานรวมมิตรบริการ มีลูกชิ้น ปิ้ง นึ่ง
อร่อย
ทอด น้ำจิ้มอร่อยอร่อย น้ำปั่นผลไม้หลากหลายชนิดให้เลือก
แซ่บบ่คุณยาย
ร้านตั้งอยู่ที่บ้านต่อสกุลบ้านใหญ่
แซ่บค่ะ
บริหารงานโดยเจ๊ชาติเจ๊ชาติเจ๊ชาติ
มอนปากดีเนาะคุณยายเนาะ
เจ๊สุชาติต่อสกุล
อืม
0935072098 0935072098 ขอกราบขอบพระคุณร้านถาวรชัยลิซี่พิโก้
วันนี้ไม่เอาน้ำแข็งเด้อเอาพรุ่งนี้2 ถุง
บริการเงินด่วนทันใจภายใน 3 นาที เพียงนำโฉนดที่ดิน
ถ่ายคลิปไปเลยถ่ายคลิปเด้อ
ที่บ้านที่สวนที่ไร่ที่นาโฉนดที่นสสามกไปฝากไว้ ที่ร้านถาวรชัยลิซี่พิโก้ เงื่อนไขง่าย ไม่ต้องจดจำนอง ดอกเบี้ยถูกถูกต้องตามกระทรวงการคลังกำหนด ตัดต้นดอกลดทันที ต้องการเงินด่วนทันใจปรึกษาได้ที่ ร้านถาวรชัยลิซี่พิโก้ หน้าตลาดสดตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม ติดร้านแสงถาวรการไฟฟ้า บริการทุกวันไม่มีวันหยุดราชการ บริหารงานโดยเฮียชัยรูปหล่อใจดีเป็นกันเอง 086 857 8635 086
มันนั่นบ่ล่ะ ผักมันเหี่ยวเหี่ยวก็ใส่ถังน้ำแข็งมันจืดบ่
จืดอยู่ ค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณผู้ประถมรายการ ขอกราบขอบพระคุณร้านแสงถาวรการไฟฟ้า
เพีย โอ้ย กับข้าวคุณยายมื้อนี้ตาแซ่บหลายคัก กินน้ำพริกมีผักสดพร้อม ไข่ตุ๋น นี่คนเฮา ชีวิตบ้านๆ มันต้องกินกับข้าวบ้านๆ แบบนี้ล่ะค่ะ จั่งค่อยสิแซ่บ
เปิดบริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม ติดร้านถาวร
กินแต่ผักแต่ทอดหลาย
เนาะ ไขมันเกาะเนาะคุณยาย กินแต่ผักแต่ทอดหลาย โอ้ย ว่าคุณยายแซ่บหลาย แซ่บหลาย ค่ะ ค่ะ คุณยายสมจิตก็กินอย่างแซ่บอย่างนัวค่ะ มื้อนี้ค่ะ เฮาก็ปล่อยให้คุณยายสมจิตเซิญแซ่บเซิญนัวต่อไปนะจ้า สวัสดีค่ะ